กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอย เฉพาะกิจและพิเศษนะคะ ดูพี่น้อง ให้ลอง 9 นะคะ เจาะไม่เข้า 90 65 นะคะ ก็ยังมาตัวแปลงร่างนะคะ 11 นะคะ เสียดายนะคะ เบิ้ลไม่เอา 11 18 นะคะ ก็หลุด เฉพาะกิจมาแต่แปลงร่างนะคะ เงินหลายสำหรับวันนี้นะคะ แก้แค้น วันนี้เราต้องแก้แค้นนะคะวันนี้ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 6 1 5 9 2 0 นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ เด่น 5 กับ 2 นะคะ เด่น 5 ก็จะมี 50 51 57 59 นะคะ อันนี้นะคะจับคู่ได้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เผื่อไม่แน่มาอีกรอบนะคะ สำหรับเด่น 2 นะคะ ก็จะมี 20 24 27 29 นะคะ 29 26 ส่วนรองนะคะจะเป็นรอง 6 และรอง 4 นะคะ ก็จะมี 61 64 69 นะคะ 41 47 49 นะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี 22 55 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ มี 61 59 27 20 50 นะคะ แล้วก็จะเป็น 41 จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเฉพาะกิจและพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนอยปกติกันนะคะกับ VIP นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสรุปก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับนอยปกติกับ VIP นะคะ อันนี้ก็จะพามาสรุปก่อนนะ อันนี้คือสรุปของเมื่อวานนะพี่น้อง 22 นะคะเข้านะคะ 22 52 นะคะก็เข้านะคะ 41 นะคะหลุดนะคะเสียดายนะคะ ให้เด่น 4จะไม่เข้า 61 นะคะ 61 ก็หลุดไปนะคะเสียดายมากเลยนะคะ ไม่ได้เอาจริงๆ 61 สรุปแล้วปกติเข้าบนล่างนะคะ ก็ได้เฮกันเนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับใครอยากเข้าห้องนะคะแอดมินก็วางไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะห้องฟรีนะคะ แล้วก็แจ้งว่ามาจากน้องสาวโซ่นะคะเนาะ ว่ามาจากช่องไหนนะคะสาวโซ่พารวยนะคะก็บอกเขา บอกก่อนนะคะก่อนเข้าห้องนะเข้าห้องแล้วก็พิมพ์บอกนะคะ ก็จะมี 9 7 3 5 4 1 นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะเด่น 7 กับเด่น 4 นะคะ 7 กับ 4 7 ก็จะมี 7 1 7 2 7 3 7 9 นะคะ 7 9 7 6 ส่วนเด่น 4 นะคะก็จะเป็น 4 1 42 47 46 46 49นะคะ ส่วนรองจะเป็น2กับ9นะคะ2กับ9 2ก็จะมี 20 25 27นะคะ 93 95 96นะคะ อันนี้ก็ตามได้นะคะตรงนี้29สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี1 1 7 7นะคะ เห็นไหมเมื่อวานแอดมินบอกว่าถ้าใครชอบเบิ้ลรูดเบิ้ลนะเบิ้ลมาจริงๆนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น7447นะคะ7227 7997นะคะ2002 1441นะคะ5คู่ แอดมินแถมนะแถมคู่หนึ่งนะคะ19 1916นะคะ ใครชอบตามไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ สำหรับท่านใดอยากเข้าห้องนะคะแอดมินก็มีห้องให้นะคะก็อย่าลืมแจ้งนะคะว่า ก่อนเข้านะคะก็แจ้งว่ามาจากน้องสาวโซ่นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า